อาการของวันนี้นะคะ ก็ วันนี้ถือว่าเป็นวันที่6เนาะ เพราะว่าจริงๆแล้วอะเบลนับผิด เบลต้องนับตั้งแต่วันจันทร์ พอมาวันนี้วันเสาร์ก็คือเท่ากับวันที่6อาการคือจริงๆมันเริ่มตั้งแต่ตอนวันจันทร์ตอนกลางคืนที่แบบแต่ว่าตรวจผลตรวจอะเป็นลบ แต่ว่ามีอาการคือแบบมีเริ่มมาแล้วตอนกลางคืน แล้วผลถึงจะเป็นผลบวกตอนวันอังคาร ตอนแรกเบลไม่รู้เบลนับวันอังคารเป็นวันที่1แต่พอคุยกับหมอคุยกับเรย์บอกว่าให้นับตั้งแต่วันที่เริ่มมีอาการนั่นคือเป็นวันจันทร์ ถ้าถามว่าวันนี้วันที่6ก็อาการวันที่6ก็ยังมีไอแบบไอแค่แบบนิดๆหน่อยๆไอแบบเบาๆ แล้วก็มีน้ำมูกแบบก็แทบจะไม่ค่อยออกแล้วก็นิดๆนิดๆหน่อยๆ หายปวดหัวแล้ว ไม่เจ็บคอแล้ว แล้วก็ไม่เหนื่อยแล้ว แล้วก็ไม่ได้ปวดกล้ามเนื้อ ไม่ได้ปวดหลัง ไม่ได้อะไรแล้ว ก็ตอนนี้ก็เป็นปกติก็เหลือแค่ว่าเสียงแหบ แล้วก็ไอเบาๆเท่านั้น ส่วนอาการลีโอตอนนี้ก็หลับอยู่นะคะ หลับ แกล้งคนละอ่ะ เหมือนลีโอก็ซึมไปนิดนึงนะ จะบอกว่าเอาน้ำมันกวางลงให้ดมแบบหอมๆ จะได้แบบว่า ช่วยไม่ให้เจ็บคอได้แบบช่วยขึ้นมาได้ เพราะว่าตอนที่เบลเจ็บคอมากๆ เบลก็ดมน้ำมันกวางลงก็ช่วยได้ ก็หวังว่ามันจะช่วยลีโอได้เหมือนกัน เนาะ ก็นั่งโยกไปอย่างเงี้ย ก็ซึมนิดนึงไหม ก็ถามว่า ก็หน้าเป็นอย่างเงี้ย เมื่อกี้มี room service เอาผลไม้มาเสิร์ฟจ้า คุณหมอได้เอาผลไม้มาเสิร์ฟ งงกับนางนะ ในชามนะก็มีเนี่ย แอปเปิ้ล มี กล้วย และอันนี้คือมะเขือเทศจ้า กัดไปก็แบบงงๆ เอ๊ะ ทำไมมันให้กินมะเขือเทศเป็นลูก เป็นแบบ ให้กินมะเขือเทศเป็นแอปเปิ้ลไปเลยอะ ดูดิ ก็นะ ผลไม้ อ๋อ กลัวจะหยดอะ เดี๋ยวนะ หวานชื่นใจ มะเขือเทศเป็นผลไม้จ้ะ โอเค ข้างๆก็มีพลังบางอย่าง จับจ้องอยู่ ก็คริสต์มาสนะคะ อยู่กันแค่2คนแม่ลูกเนาะ จริงๆอะเรย์ใจดีมากเลยเขาอุตส่าห์แบบจัดโต๊ะไปให้ข้างล่าง เป็นห้องแบบ เป็นห้องแยกออกมาอีกห้องนึง แต่ว่ามันก็ยังแบบเหมือนกับได้ยินแบบ ประตู คือประตูมันไม่มีประตูปิด แต่ว่าเป็นเหมือนกับ เดี๋ยวโชว์รูปให้ดู ก็เนี่ยเรเรียกให้ลงมาข้างล่าง เรบอกว่าปลอดภัย คนอื่นเขาจะนั่งกันอยู่อีกห้องหนึ่งในครัวนะ แล้วเขาก็จัดห้องให้เบลแบบนั่งแบบกับลีโอ2คนอยู่มุมนี้ ซึ่งแบบคนละมุมของบ้าน ก็เบลรู้สึกว่ามันยังอากาศไม่ถ่ายเทเท่าไหร่อะ ไม่ปลอดภัย ก็แบบให้นั่งกินข้าวกันนั่งแกะของขวัญ ไม่เอา เดี๋ยวขึ้นไปกินข้างบนดีกว่า มาค่ะ กินข้าวเสร็จแล้ว ตอนนี้ก็จะมาอัปเดตเนาะ ก็สรุปว่า เมื่อเช้านะ ก็ได้ตรวจ lateral flow อีกรอบนึง ของเบลก็ยังเป็นบวกอยู่2ขีด เป็นยังขึ้นอยู่2ขีด ก็เท่ากับยังเป็นโควิดอยู่ ส่วนของลีโอก็เมื่อเช้าก็เลจับตรวจให้ ตรวจแล้วก็สรุปว่าก็ขึ้น2ขีดเหมือนกัน ก็ตรวจแบบ ATK ก็ขึ้น2ขีด เอาลูกลองจ้ะ ก็เนี่ยอาการลีโอก็เหมือนจะแบบ หายใจไม่ออก มีน้ำมูกนะ แต่ก็ ไม่รู้จะทำยังไงอะ ที่ดูดน้ำมูกดันแบบลืมไว้อยู่ที่เมืองไทย แล้ววันนี้ก็แบบวันคริสต์มาสจะสั่งแต่เมื่อวานแล้วแบบแต่ไม่มีที่ไหนส่ง เพราะว่ามันแบบ มันวันคริสต์มาสไม่มีใครเขาทำงานกันนะ ก็มาอัปเดตนะ ก็ตอนนี้ลีโอก็หลับอยู่ จะบอกว่าอาการของเด็กอะที่ติดโควิดนะ อาการที่คร่าวๆเลยก็คือว่าจะมีอาการไอแบบกระดอกกระแดกนิดหน่อย แล้วก็มีน้ำมูกไหล แล้วก็เป็นไข้ แล้วก็งองแง ที่ว่างองแงนี่ก็คือว่าเมื่อคืนนะ ปกติลีโออะเอาเข้านอนปุ๊บก็จะหลับแบบทันที แต่เมื่อคืนแบบ ใช้เวลาแบบชั่วโมงครึ่งอะกว่าลีโอจะนอนอะสุดท้ายก็แบบต้องเอามานั่งอุ้ม แล้วก็แบบเหมือนกับหลับคาอกอะหลับคามืออะอุ้มจนหลับ แล้วก็ที่งอแงอีกทีนึงก็คือแบบเหมือนตื่นมานอน ตื่นนอนแล้วตื่นขึ้นมากินนม แล้วก็ นอนต่อได้แป๊บนึงแล้วก็ร้องไห้เหมือนกับ ร้องไห้ แต่ตอนกลางคืนเมื่อคืนอ่ะก็แบบไม่ได้มีไข้นะ แต่คือแบบนอนแล้วก็ร้องไห้อะจนต้องแบบว่าเอามานอนกอดด้วย ถึงจะหยุดร้อง ร้องไห้ไม่หยุดเลย แล้วเมื่อเช้าก็ไข้ขึ้นอีกรอบนึงก็คือก็ให้กินยาพาราไปอีกหนึ่งกลุ่ม ก็วันนี้ก็เพิ่งกินไปแค่รอบเดียวก็ไข้ก็เอาอยู่แบบครึ่งชั่วโมงเงี้ยไข้ก็หายแล้วไม่เป็นไข้แต่ก็ยังมีอาการแบบเหมือนกับหายใจแบบเหมือนมีน้ำมูกอ่ะ แล้วก็มีอาการแบบไอแบบแอะแอะแอะไม่รู้ว่าไอแบบว่า ไอแบบจะคุยหรือไอแบบจริงๆนะแต่ก็นั่นแหละไอทั้งวันเลยแล้วก็จามบ่อยมาก แล้วก็ดูแบบวันนี้ดูซึมๆดูแบบไม่ค่อยอยากเล่นแต่ก็เล่นนะแต่ว่าแบบปกติเลียวชอบทำเสียงแบบเสียงแบบกรี๊ดกรี๊ดชอบทำเสียงแบบว่าแอะแอะแบบอยู่ในคอแบบชอบทำเสียงอะแต่วันนี้แบบไม่ค่อยมีเสียงเท่าไหร่แต่ก็ยังเล่นอยู่ แล้วก็อมมือแบบเป็นเรื่องปกติ ก็ประมาณนี้อาการของเด็กที่ติดโควิดก็เนาะ มีคนถามว่าทำไมถึงไม่แยกอะไม่แยกไปตั้งแต่ตอนแรก ก็ จะให้แยกกักตัวไปก็ไม่รู้จะแยกได้ยังไงเนาะ จะแยกไปยังไงอะก็ ที่นี่มันแบบเหมือนแบบที่อังกฤษอะมันไม่เหมือนเมืองไทยใช่ป่ะพอเป็นปุ๊บก็เข้าโรงพยาบาลอย่างเงี้ยคือที่นี่วิธีรักษาเขาให้ใช้วิธีแบบ home isolation น่ะก็คือว่ากักตัวอยู่กับบ้านจนกว่าอาการจะดีขึ้นแล้วอาการก็คือว่ารักษาไปตามอาการน่ะสมมติเป็นไข้ก็ให้กินพาราเจ็บคอก็ให้จิบน้ำ ถ้าเป็นหนักก็ให้โทรเรียกรถพยาบาลมารับ แล้วถามว่าได้วัดค่าออกซิเจนไหมก็ไม่ได้วัดค่ะเพราะว่าไม่ได้เป็นหนักมาก ก็ถามเลละเลเป็นหมอก็บอกว่า ไม่จำเป็นต้องวัด จ้ะจบ Good night ราตรีสวัสดิ์ Merry Christmas